ด่วนครับวันนี้ได้มีการปิดการเข้าออกชมบริเวณหน้าถ้ำจังหวัดยะลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ยังระบาดอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลาครับและยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีนักท่องเที่ยวในหลายพื้นที่นะครับในหลายจังหวัดได้เดินทางเข้าชมความสวยงามของวิวเชิงเขาถ้ำเสือถ้ำสินเป็นจำนวนมากครับจึงเกินความสามารถที่จะควบคุมครับทางเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบบริเวณตำบลหน้าถ้ำนะครับจึงขอประกาศปิดสถานที่ท่องเที่ยวบ้านบันนังลูวาตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเป็นการชั่วคราวเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งของสบคจังหวัดยะลาเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดครับทั้งนี้แล้วหากมีการผ่อนปรนมาตรการจากทางจังหวัดนะครับจะสามารถให้นักท่องเที่ยวสามารถมาชมได้อีกครั้งหนึ่งแต่เป็นวันไหนนั้นให้รอประกาศต่อไปครับดังนั้นแล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับหน้าถ้ำปิดแล้วทุกคนที่ไปก็จะไม่ได้เข้าชมนะครับก็ประกาศทุกคนทราบเพื่อที่กันเสียเที่ยวไปครับ